สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับสำหรับคลิปจะเป็นคลิปเปิดกาชาเกม Solo Leveling โดยจะเป็นการเปิดตู้ custom นะครับ หรือว่าตู้ตั๋วดำนั่นเอง โดยตัวละครนะครับ หรืออาวุธที่เราเลือกนะครับ เราเลือกเป็นปืนน้ำนะ เพราะว่าผมยังไม่มีอาวุธน้ำแข็งแกร่งใช้ให้กับซอจินอูนะครับ ก็คือมีแค่สมุดน้ำอย่างเดียว แต่ว่าอยากได้ปืนน้ำนะครับ เพื่อเอาไปผ่านโวคาแล้วก็ตัวละครที่เลือกนะครับ มีสองตัวรอบนี้จะเป็น ชายอิน แล้วก็อาริเซียนะครับ และสุดท้ายคือเป็นอาวุธดาบดอกเหมยนะครับ เพื่ออัพดาวเพิ่มขึ้น โดยครั้งนี้นะครับ ใช้ตัวดำเปิดทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ใบนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ใบนี้ จะออกที่เราต้องการ สี่ อย่างนี้ไหม ไปเริ่มกันเลยครับ step แรก ไป มาไหม step แรกมาเลยไหม โอ้โห step แรกมาก็คือเกลือนะครับ ไปต่อ step สอง ปึ๊บ อยากให้น้องมุตโตะทุกคนไม่ต้องลุ้น error นะ ถ้าน้องมุตโตะนี่ก็คือชัวร์แน่นอน โอ้โห step สองก็เกลือนะ อ่ะ ต่อ step สาม มาไหม ลุ้นมากทุกคน คือถ้าเกิดไม่ขึ้น error ก็ต้องลุ้นตั๋วเปลี่ยนจากสีม่วงนะครับ เป็นสีแดง โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะครับ เกลืออยู่ อ่ะ ใบสี่สิบนะครับ ไปครับ มาที จะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีแดงก็ได้ แต่มาที โอ้โห คือไม่อยากให้มันถึงการันตีทุกคน ถ้าเกิดถึงการันตีก็คือเกลือครับ ไม่อยากให้ถึงจุดนั้น อ่ะ ไปต่อนะครับ error ไหม error ไหม ยังไม่ error แต่ลุ้นเปลี่ยนข้างในนะ นิ่งสนิททุกคน ก็คือผ่านไปประมาณ ห้าสิบ ใบแล้วยังไม่ออกนะครับ ต่อไป หกสิบ ใบนะครับ Error ซ้ายล่างคือ error ปลอมทุกคน จริงๆ ขึ้นทุกครั้งแต่มันไม่เคยออก หรือออกต้องรอลุ้นแบบเปลี่ยนเอา นั่นไง หกสิบใบทุกคนยังเกลืออยู่นะ อ่ะ กำลังเพิ่มอัตราก็คือน่าจะเป็นสเต็ปการันตีแล้ว ไปอะ อ่ะ มาแล้ว มาลุ้นกันว่าจะได้ สี่ อย่างที่เราตั้งไว้หรือเปล่า อุ้ย ได้เป็นธนูไฟทุกคน โอ้โห หลุด เหมือนจะหลุดเลทนะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้อาวุธนะ เป็นดาบดอกเหมยกับปืนน้ำแข็งใช่ไหมครับ ออกเป็นธนูไฟเฉยเลย โอ้โห หลุดเลทนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปต่อนะครับ อีก เก้าสิบ ใบของเรา ปึ๊บ คือระหว่างเนี่ย ไม่ต้องถึงการันตีก็ได้นะ ออกมาบ้างก็ได้ อ่า ออกตัวละครอะไรก็ได้อย่างเงี้ยฮะ โอ้โห นิ่ง เนี่ยดังนั้นใครเล่นเกมนี้ทุกคนก็อยากให้ดูตัวอย่างไว้นะครับ คือถ้ามันเกลือก็คือเกลือไปเลย น้องไม่มุดโตะให้สักหน่อยนะ น้องแว่นนะไม่มุดโตะ มาไหม โอ้โห นิ่งสนิทนะ ไปต่อ จนกว่าตั๋วตรงนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบนะครับ นิ่งมากทุกคน แต่ผมก็คาดหวังอยู่นะว่าข้างในมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อ่ะ ต่อ สงสัยจะออกสองอันหรือเปล่า นิ่งมากนะ จริงทุกคนผมว่าถึงการันตีอีกรอบอ่ะ ดูทรงแล้ว แล้วมันก็จะน่าจะออกกันนั้น อ่ะ ต่อนะ ปึ๊บ น้องมุตโตะ ไม่มุตโตะนะ error ไหม ไม่ error ทุกคน แต่ว่าข้างใน เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี อือหือ อ่ะ ต่อทุกคน จริง ถ้าไม่การันตีจะไม่ออกให้เลยเหรอเนี่ย อะไรเงี้ย ทุกคนเกมเนี่ย โอ้ เพลียใจมาก ออกไหม โอ้ ทุกคนจริงๆแหละเนี่ย อ่ะ ถึงการันตีแล้วกำลังเพื่ออัตราก็คือการันตีแหละ ไปฮะ อ่ะ error รอบนี้มาลุ้นกันว่าหลุด rate ไหมนะครับ หรือว่าใน rate ที่เราตั้งไว้ ไม่กล้ากดดูเลยทุกคน ทำใจแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ อ่ะ ดาบดอกเหมย <laughs> ก็ยังโอเค โอเค
辺りが静かです。
แต่ไปออกข้างหลังเลยเนาะ อ่า ออกดาบดอกเหมยนะครับ อีกสองครั้งกดแถมไปนะทุกคน ปึ๊บ คือถ้าเกิดไม่การันตีนี่คือไม่ออกให้เลยอะ ดวงไม่ค่อยมีนะทุกคน จริง เนี่ย อ่ะ ครั้งสุดท้ายทุกคน ไปครับ ออกไหม ส่งท้ายออกให้สักอันหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โห ทุกคน จบ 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 สรุป เปิดไปเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบใช่ไหมครับ ออก สองอัน ก็คือธนูไฟกับดาบดอกเหมย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาตู้ custom นะครับ ก็คือตู้ตั๋วดำ สรุปก็คือหลุด rate หนึ่งนะครับ ไม่ให้ธนูไฟหนึ่ง แล้วก็ตรงกับที่เราต้องการก็คือดาบดอกเหมยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนระหว่างนั้นก็คือไม่ออกเลยเกลือมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้แฟนเพจที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ สนุกนะครับกับการเปิดกาชาตู้เกม Solo Leveling นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ได้ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับสติกเกอร์ไว้พูดคุยกันใน stream นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ได้ ป้ายสนับสนุนข้างชื่อนะครับ เป็นอิจิโกะตั้งแต่ล่าง ยมทูตจนถึงล่างเขาเดียว ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า